พัดต้องขออภัยในการที่เว้าเป็นภาษาอีสานเนาะจ้ะเพราะว่าพัดเว้าภาษาไทยบ่คล่องนะพัดก็เลยถ้าอันใดผิดพลาดประการใดพัดก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อคืออาหารเช้าเขาก็คือจะแบบนี้แทบทุกบ้านละกะ ทุกมื้อเนาะจ้ะเป็นอาหารเช้าประเภทนี้แต่ว่าแตกต่างจากคนไทยเนาะจ้ะคนไทยก็จะมี กินได้ทุกอย่างที่เป็นอาหารเนาะจ้ะแต่ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าเป็นจังใดเนาะสำบายดีกันบ่จ้ามื้อนี้กะมาพ้อกับพัด Madam Bannok Channel อีกคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้อันพัดมีเรื่องมาเล่าสู่ฟังจ้า จะบอกว่า บ่แม่นเรื่องเล่าแต่พัดจะมาเว้าเรื่องอันคน ความแตกต่างของคนไทยกับ คนสวีเดนเนาะจ้าว่ามีข้อแตกต่าง อีหยัง ที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเนาะจ้ะ แต่ว่านี่พัดเอาจากคนรอบข้างพัดเนาะจ้ะเอาจากคนรอบข้างพัดอย่างเช่นแฟนพัด แล้วก็ ปู่กับย่าแล้วก็ หมู่สนิทเพื่อนสนิทที่อยู่ใกล้เคียงรอบข้างพัดที่พัดสอบถามแล้วก็ ถามความรู้สึกถามความคิดเห็นเนาะจ้ะว่า แตกต่าง ก็บ่ บอกง่ายๆก็คือว่าธรรมเนียมหรือนิสัยอันนี้พัดก็บ่รู้เนาะจ้ะว่าเป็นเฮาสิเอิ้นว่าธรรมเนียมหรือเอิ้นว่านิสัยเนาะจ้ะ เฮามาฟังกันเลยจ้ะที่พัดรวบรวมมาได้กะ5ข้อเนาะจ้ะ5ข้อหรืออาจจะมีแถมถ้าพัดนึกขึ้นมาได้เนาะจ้ะว่าแวบมีหยังอีกจังซี่นะแต่ว่าที่พัดเรียบเรียงมาแล้วกะ5ข้อเนาะจ้ะ ข้อที่1จ้ะ เรื่องอาหารเช้าอันนี้หลายๆหลายๆประเทศ กะจะคล้ายๆกันเนาะจ้ะทางโซนยุโรปหรืออิหยังจังซี่เนาะจ้ะเขาเจ้าก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้พัดเอา ของสวีเดนเนาะจ้ะ อาหารเช้าคนไทยกับฝรั่งเนาะจ้ะ ฝรั่งตอนเช้าเขากินหยัง ตอนเช้าเขากิน ขนมปัง ก็จะมีพวกขนมปังไข่ ถ้ามีบ้านเด็กเล็กเขาก็จะมีเป็นไข่ต้มหรือบ่ก็ไข่ดาวจั่งซี้เนาะจ้ะ ซีเรียล โยเกิร์ต นมเปรี้ยว อิหยังประมาณ นมกาแฟ จั่งซี้เนาะจ้ะ ส่วนมากอาหารเช้าคือแบบนี้ บางคนก็ง่าย ขนมปังแฮม ขนมปังชีสธรรมดา ใส่เนย ใส่อิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ กะคืออาหารเช้าเขาก็คือจะแบบนี้แทบทุกบ้าน แล้วก็ทุกมื้อเนาะจ้ะ เป็นอาหารเช้าประเภทนี้ แต่ว่าแตกต่างจากคนไทยเนาะจ้ะ คนไทยก็จะมี กินได้ทุกอย่างที่เป็นอาหารเนาะจ้ะ แต่ว่าของไทยก็ถ้าว่าอาหารเช้าอีหลีที่ก็คือจะเป็นข้าวต้มหรืออิหยังจั่งซั้นเนาะจ้ะ แต่ว่าคือคนไทยโดยเฉพาะเนาะจ้ะ คนอีสานเฮาก็กินได้ทุกอย่าง เป็นต้ม เป็นแกง เป็นผัด เป็นแม้แต่ส้มตำ พัดก็บางเทื่อพัดก็เฮ็ดกินตอนพัดอยู่บ้านเนาะจ้ะ บางเทื่อนึกอยากส้มตำตอนเช้า หรือตำถั่วตอนเช้าจั่งซี้ ลาบก้อย กินเป็นอาหารเช้าได้เบิดจ้ะ บ้านเฮาเนาะ ว่าแท้คนอีสานเฮาเนาะ แฮ่งกินได้เบิด ละข้อที่สอง เรื่องงานในบ้านเนาะจ้ะ งานในบ้าน ส่วนมาก แล้วก็พัดเว้าถึงของพัดกับครอบครัวพัดกับแฟน แล้วก็ครอบครัวพ่อปู่แม่ย่า แล้วก็หมู่สนิทเนาะจ้ะ ครอบครัวอื่นพัดก็บ่รู้คือกันว่าเขาใช้แบบใด แต่ว่าครอบครัวพัดเว้าถึงเนาะจ้ะ แต่ก่อนพัดเคยมีแฟนเป็นคนไทยแม่นบ่จ้ะ ส่วนมากแล้ว คนไทยก็มีดีมีเสียแตกต่างกันคือกัน ฝรั่งก็มีดีมีเสียแตกต่างกันคือกันเนาะจ้ะ แต่ว่าก็ที่ส่วนหลายพัดเอาเป็นคนส่วนหลายเนาะจ้ะ ก็สิเป็นว่างานบ้าน เป็นผู้หญิงอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ ซักผ้าล้างถ้วยเฮ็ดกับข้าว หลายๆ ครอบครัวก็จะเป็นผู้หญิงเฮ็ดงานบ้านเนาะจ้ะ ทำความสะอาดบ้าน ปัดกวาดเช็ดถู แต่ว่าฝรั่งเนาะจ้ะ เขาจะซ่อยกันเฮ็ดหน้าที่ คือจั่งครอบครัวพัด ส่วนมากแฟนพัดเพิ่นจะถูบ้าน ดูดฝุ่น ปัดกวาดเช็ดถู เฮ็ดงานบ้านของพัด เฮ็ดกับข้าวก็ซ่อยกันเด้จ้ะ แฟนพัดเขาสิเฮ็ดกับข้าว บางเทื่อเฮาก็เปลี่ยนกันเฮ็ด เฮ็ดอาหารกินเที่ยง บางเทื่อแฟนพัดก็เฮ็ด บางเทื่อพัดก็เฮ็ดเนาะจ้ะ แล้วก็ส่วนมากแล้วงานถูบ้านงานอิหยังจั่งซี้ มีแต่แฟนพัดเพิ่นเฮ็ด เพราะว่าพัดดูแลในเรื่องเสื้อผ้า ถ้าครัวล้างถ้วยล้างจานจั่งซี้ แฟนพัดเพิ่นก็ซ่อยเนาะจ้ะ เฮาก็ซ่อยกันเฮ็ด คือแบบบ่ได้ว่าเธอต้องเฮ็ดงานบ้านเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ แฟนพัดเพิ่นบ่เคยแบบ บ่เคยเกี่ยงจ้ะ เฮาเฮ็ดซ่อยกัน แล้วก็ครอบครัวของพ่อกับแม่ <coughs> พ่อกับแม่แฟนเนาะจ้ะ ครอบครัวเพิ่นก็ พ่อเพิ่นเฮ็ดกับข้าวบ่เป็น เพิ่นก็ล้างถ้วย ถูบ้าน ปัดกวาดเช็ดถู แม่เพิ่นก็สิเฮ็ดกับข้าว พอเฮ็ดแล้ว สามีเพิ่นก็สิเป็นคนมาดูแลทำความสะอาด เพิ่นจะซอยกันแบบนี้เนาะจ้ะ ทั้งสองครอบครัว ครอบครัวพัดแล้วก็ครอบครัวพ่อกับแม่เนาะจ้ะ ละข้อที่สาม เลี้ยงลูกจ้ะ การบ้านใดที่มีลูก บ้านใดมีเด็กมีลูกที่ต้องดูแล อยู่นี่เขาให้เลี้ยง ส่วนมากก็คือเลี้ยงลูกเองเนาะจ้ะ ถ้าอยู่สวีเดนนี่ เวลาออกไปข้างนอก จะเห็นหลายๆ ผู้ชายหลายๆ คนสิเข็นรถเด็กน้อยจ้ะ เลี้ยงลูก พาลูกไปเล่น พาลูกไปว่ายน้ำ พาลูกไปสวน ไปเล่นของเล่น อิหยังจั่งซี้ จะเห็นอยู่สวีเดนจะเป็นเรื่องปกติมากเลยเนาะจ้ะ เป็นเรื่องปกติมากเลยผู้ชายเลี้ยงลูก แต่อยู่ไทยเฮาส่วนมากก็ผู้หญิงอยู่บ้านเลี้ยงลูก ถ้ามีลูกเนาะจ้ะ อิหยังจั่งซี้ประมาณนี้ แต่ว่าอยู่นี่เขาก็มีสวัสดิการที่ว่าพ่อได้วันหยุด ได้ฮอลิเดย์เลี้ยงลูกอยู่บ้าน แม่ได้วันหยุดเลี้ยงลูกอยู่บ้านจั่งซี้ แล้วบาดนี้การดูแลเด็กของเขาก็คือ อาทิตย์นี้สามีเลี้ยงลูก อาทิตย์หน้าเมียเลี้ยงลูก เพิ่นจะเป็นแบบนี้จนกว่าเด็กน้อยจะเข้าอันเตรียมอนุบาลเนาะจ้ะ เตรียมอนุบาลอยู่นี่ใช้เงิน เสียค่าจ้ะ เสียค่าดูแล แต่ว่าสามารถเริ่มเอาเข้าได้ตั้งแต่ 2 ขวบเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างข้อที่สามที่พัดเปรียบเทียบเบิ่งแล้วเนาะจ้ะ พัดว่าแตกต่าง เพราะว่าอยู่นี่เขาเลี้ยงลูกกันเอง ก็คือพ่อกับแม่ต้องผลัดเปลี่ยนกันเลี้ยงลูก แล้วเขาจะบ่ว่าเธอเลี้ยงลูก เธอออกไปเฮ็ดงานอิหยังจั่งซี้ ก็คือเขาบ่สามารถที่สิเกี่ยงได้ เขาต้อง กฎหมายของเขาก็คือต้องรับผิดชอบซอยกัน แม้กระทั่งว่าถ้าเลิกลากันไป ก็ต้องรับผิดชอบซอยกัน อาทิตย์นี้ลูกอยู่บ้านนี้ อาทิตย์นี้ลูกอยู่บ้านนี้ อาทิตย์ หรือบ่กะสลับกัน 3 มื้อลูกอยู่กับพ่อ 3 มื้อลูกอยู่กับแม่ อิหยังจั่งซี้ ถ้าเขาเลิกกันเนาะจ้ะ นอกเสียจากว่าเลิกแบบรุนแรงที่บ่สามารถที่สิเข้าหากันได้ นั่นคือผู้ใดเป็นคนรับผิดชอบ ถ้าแม่เป็นคนรับผิดชอบ พ่อจะบ่มีสิทธิ์มาอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ เขาจะมีกฎหมายที่ค่อนข้างจะเข้มงวดดูแลเด็กน้อยเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นข้อแตกต่างข้อที่สามเนาะจ้ะ การเลี้ยงลูกของอันสวีเดน ละข้อที่สี่การเฮาไปเที่ยวบ้านหมู่เนาะจ้ะไปเที่ยวบ้านเพื่อน หรือ หมู่ชวนไปกินข้าวบ้านอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ ถ้าเป็นบ้านเฮาไปเที่ยวบ้านหมู่เฮาก็อาจจะมีของฝากไปให้หมู่โน่นนั่นนี่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกิน อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมของคนไทยเฮาล่ะก็แล้วแต่คนเนาะจ้ะเป็นบางคนมีของฝากโน่นนั่นนี่ เตรียมอาหารการกินต้อนรับเครื่องดื่มอิหยังจั่งซี้ แต่อยู่นี่สวีเดนเนาะจ้ะคือจั่งอั่นพัดเอิ้นหมู่มากินข้าว หมู่เพิ่นก็จะ เตรียมแอลกอฮอล์มานำเครื่องดื่มเหล้าเบียร์เพิ่นก็จะเตรียมมานำของเพิ่น หรือบ่ก็เอาแชมเปญมาฝากเอาดอกไม้มาฝากเฮาเอิ้นมากินข้าวถ้าพัดไปบ้านหมู่พัดก็จะเอาเหล้าเอาเบียร์ไปนำถ้ามีการดื่มกินเนาะถ้ามีการดื่มเนาะจ้ะก็จะเป็นแบบนี้ ก็ เตรียมของเฮาไปนำแต่ว่ากินข้าวก็คือเขาก็เฮ็ดกับข้าวให้เฮากินนั่นคือ แบบนี้เนาะจ้ะแต่ว่าคนไทยเฮาก็ ไปเที่ยวบ้านหมู่อาจจะมีของฝากติดไม้ติดมืออันนี้พัดก็ว่าคล้ายๆกันอยู่แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะเตรียม เรื่องเครื่องดื่มเนาะจ้ะแล้วก็เรื่องอาหารก็เขาก็เฮ็ดกับข้าวให้เฮากินคือกัน จ้ะอันนี้ก็แตกต่างแต่ก็บ่หลายเนาะจ้ะคล้ายๆกัน แล้วข้อที่ห้า การ ปาร์ตี้ การปาร์ตี้เนาะจ้ะ บ้านเฮาชวนกันดื่มแม่นบ่พี่น้อง มึงเลี้ยงกูบ่อิหยังจั่งซี้นะเป็นตอนพัดอยู่ไทยก็เป็น ปะกินเหล้า หมู่ก็สิว่ามึงเลี้ยงกูเด้อิหยังประมาณนี้เนาะจ้ะหรือบ่เฮาอั่นหมู่ชวนเฮาจั่งซี้เลี้ยงบ่ล่ะอิหยังประมาณนี้ทั้งๆที่ก็บางเทื่อก็ซื้อซอยกันล่ะจ้ะแต่ว่า คนไทยค่อนข้างที่จะ หรือบ่ก็เดี๋ยวกูเลี้ยงอิหยังประมาณนี้นะจ้ะ อันนี้แตกต่างอยู่เด้พัดว่าของอันพัดกับหมู่อยู่นี่เนาะจ้ะอยู่สวีเดนหมู่ของแฟนพัดหรือบ่ก็คนใกล้ ถ้าเกิดว่าชวนกันปาร์ตี้จั่งซี้สิเตรียมของไผของมันเลยจ้ะเครื่องดื่มนอกเสียจากว่าพอดึกมาแล้วเมาแล้วของไผเหลือน้อยเหลือหลายจั่งสิแบบแชร์กันเปลี่ยนกัน แบ่งกันดื่มอิหยังแบบนี้จ้ะเหมือนกับว่าซื้อมาร่วมกัน น้อยเทื่อที่จะมีแบบมึงเลี้ยงกูกูเลี้ยงมึงอิหยังจั่งซี้จ้ะพี่น้อง จะบ่ค่อยมีเนาะ เว้าง่ายๆก็คือว่าเตรียมของไผของมันแต่ว่าถ้ามาร่วมกันก็กินนำกันได้อยู่แล้วก็เวลาออกไปอั่นดื่มข้างนอกจ้ะพี่น้อง ครอบครัวอื่นพัดก็บ่รู้เนาะพัดเว้าถึงหมู่ของพัดหมู่ของแฟนพัดเนาะ เวลาเฮาอั่น ไปดื่มกันข้างนอก ไปปาร์ตี้ข้างนอกจั่งซี้ เวลาไปสั่งเครื่องดื่ม ไปสั่งเครื่องดื่มทีแรกเลย เฮาก็จะไปสั่ง เพราะว่าส่วนมากสั่งเครื่องดื่มนี่คือไปสั่งเอง เวลาเฮาเข้าไปนั่งหรืออิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะ แบบเหมือนกับผับกับบาร์อิหยังจั่งซี้ คือเฮาไปสั่งเครื่องดื่มของไผของมันก็สั่งมา เวลามาอยู่นำกันแล้ว อยู่โต๊ะเดียวกันแล้วอิหยังจั่งซี้ บางเทื่อหมู่ก็จะไปซื้อแล้วก็จ่ายเงิน บ่เคยบอกว่า มึงไปซื้อเด้อ กูจ่ายเงินอิหยังจั่งซี้ จะบ่เคยมีเกี่ยงปัญหาเรื่องปาร์ตี้นะจ้ะ คือหมู่ครอบครัวของพัด แล้วก็หมู่ของพัด คนรอบข้าง คือส่วนมากแล้วเฮาจะแชร์แบบซื้อมาให้เลยอิหยังจั่งซี้ ถ้าเกิดว่าไปดื่มข้างนอกเนาะจ้ะ จะแตกต่างกันกับอัน แตกต่าง ค่อนข้างแตกต่างกัน เวลาเฮาอันปาร์ตี้ร่วมกันอยู่บ้าน เฮาชวนหมู่มากินอยู่บ้าน หมู่ก็จะเตรียมเครื่องดื่มมา เฮาก็จะเตรียมเฉพาะของเฮาอิหยังจั่งซี้ แต่ว่าเวลาออกไปข้างนอก จะบ่มีการเกี่ยงกันว่า เธอไปซื้อเด้อ เดี๋ยวฉันไปซื้อเอง หรืออิหยังจั่งซี้ จะคือแบบ เวลาเบิ่งดื่มแล้ว ดื่มใกล้หมดจั่งซี้ ก็สิถามกันว่า เอาอีกบ่ อิหยังจั่งซี้ คือเหมือนกับว่ารู้โดยอัตโนมัตินะพี่น้อง รู้โดยอัตโนมัติว่า เครื่องดื่มเบิดแล้ว ไปซื้อก็ได้ อิหยังจั่งซี้ คือแบบ จะบ่มีการมาเกี่ยงว่า มึงจ่ายเด้อ กูจ่ายเด้อ เดี๋ยวกูเลี้ยง เดี๋ยวโน่นนั่นนี่ จะบ่มีจ้ะ คือแบบ พอเฮาดื่มนำกันแล้ว ก็ไปซื้อ ยกมาให้เลย อิหยังจั่งซี้จ้ะ นี่ล่ะจ้ะ ห้าข้อที่พัดแบบเห็นได้ชัดๆ เนาะจ้ะ ที่ค่อนข้างที่จะแตกต่าง คนสวีเดนค่อนข้างที่จะน่ารัก นิสัยน่ารัก ตรงนี้เนาะจ้ะ แตกต่าง คนไทยกับพัดก็บ่ได้ว่าบ่ดีเด้จ้ะ แต่ว่าคือมันเป็นธรรมเนียม เป็นสิ่งที่สอนกันมาอิหยังแบบนี้เนาะจ้ะ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งจ้ะ พัดนึกออกแล้ว <laughs> มีอีกข้อหนึ่งข้อแถมเนาะจ้ะ <laughs> อันเรื่องให้เงินทางบ้านใช้อิหยังจั่งซี้ เหมือนกับการดูแลครอบครัวจะแตกต่างกันจ้ะ อยู่ไทยเฮาส่งเสียลูกเรียนจบมา ลูกส่งเสียพ่อแม่อิหยังจั่งซี้ ก็คือเป็นธรรมเนียม เหมือนกับว่าเว้าง่ายๆ ก็เป็นธรรมเนียมเนาะจ้ะ ดูแลตอนเขายังเด็ก พอโตมาเฮาต้องดูแลตอบแทนพระคุณของพ่อกับแม่เนาะจ้ะ อันนี้คือเป็นของไทย แต่ว่าของอยู่นี่ของสวีเดนเนาะจ้ะ พ่อกับแม่ดูแลตอนแบเบาะ แต่ว่าอยู่นี่เขามีสวัสดิการดีกว่าเมืองไทยเนาะจ้ะ ก็คือพ่อแม่ดูแลตอนแบเบาะ พอเริ่มใหญ่มา เริ่มใหญ่มาซอยตัวเองได้กะ ลูกก็มีเงินเดือน ส่วนมากถ้าพ่อแม่ค่อนข้าง ฐานะค่อนข้างโอเคเนาะจ้ะ เขาจะเก็บเงินส่วนนั้นไว้ เขาจะเก็บเงินส่วนนั้นไว้ให้ลูกตอนลูกอายุครบ 18 เนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่ ลูกอายุครบ 18 คือเขาบ่ได้เงินเดือนจากรัฐบาลแล้ว เขาก็จะ ถ้าพ่อแม่เก็บไว้ให้เขาก็จะมีเงินก้อนนั้นนะจ้ะ ที่สามารถที่สิ ซอยเขาเวลาเขาเติบโตแล้วก็เหมือนกับว่า สามารถออกไปดูแลเจ้าของได้แล้ว สามารถมีอพาร์ตเมนต์เป็นของเจ้าของได้แล้วอิหยังจั่งซี้ตอนอายุ18เนาะจ้ะก็แล้วแต่ครอบครัว ว่าเขาจะมีฐานะแบบใดบ้านหลังใหญ่มีห้องนอนอยู่นำกันกับพ่อแม่ได้บ่อิหยังจั่งซี้เนาะ ก็คือพอ18ปุ๊บลูกต้องดูแลตัวเจ้าของแล้ว แต่ว่าบ้านเฮาก็ส่งเสียจนจบปริญญาตรีปริญญาโทก็แล้วแต่เนาะจ้ะแต่ว่าอยู่นี่ก็คือ18แล้วค่ะ บ้านนี้เขาก็จะบ่ได้มีการว่าส่งเงินให้พ่อกับแม่ใช้อิหยังจั่งซี้บ่มีจ้ะ คนเฒ่าอยู่นี่เขาจะวางแผนเตรียมไว้เลยเงินเกษียณเสร็จแล้วปุ๊บพอเฒ่ามาไปอยู่บ้านพักคนชราอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง กะครอบครัวของพัดกะเพิ่นกะเตรียมวางแผนไว้แล้วล่ะ เรื่องอันไปอยู่บ้านพักคนชราเว้นตนจนเพิ่นอันจะซอยเจ้าของบ่ได้เพิ่นก็เตรียมไว้แล้วเนาะจ้ะว่าเพิ่นจะไปแต่ว่าพัดกับแฟนพัดน่ะคุยกันไว้ว่า พัดกับแฟนพัดอยากเลี้ยงเพิ่นแบบไทยเนาะจ้ะแบบธรรมเนียมไทยคือแบบถ้าเพิ่นยัง ซอยเจ้าของได้เพิ่นก็อยู่แต่ว่าเวลาพัดบ่อยากตัวพัดเองพัดรู้สึกว่าพัดบ่อยากให้อันพ่อกับแม่แฟนน่ะ ไปอยู่บ้านพักคนชราพัดอยากดูแลเองถ้าพัดสามารถเฮ็ดได้เนาะจ้ะถ้าเกิดว่าพัดเฮ็ดได้พัดก็จะเฮ็ดแบบนั้นเนาะจ้ะ แต่ว่าทางบ้านพัดก็ส่งเสียคือเก่าเนาะจ้ะ แต่เว้าถึงว่าข้อเปรียบเทียบข้อแตกต่าง คือการใช้ชีวิตอยู่นี่ เรื่องอันส่งเงินให้พ่อให้แม่หยังซี้เฮาก็เฮ็ดของเฮาคือเก่า แฟนพัดเพิ่นก็รับรู้จุดนี้ที่แตกต่างเนาะจ้ะแล้วก็ แฟนพัดก็บ่ได้มีปัญหาอิหยัง นี่ล่ะจ้ะหกข้อแตกต่างที่พัดยกขึ้นมาเว้าให้พี่น้องบ้านเฮาได้ฟังเนาะจ้ะว่ามีหยังแหน่ที่แบบแตกต่างกันเห็นได้ชัด อิหยังแบบนี้เนาะ ก็มันก็บ่เสมอไปทุกครอบครัวเนาะจ้ะจะบ่ว่าจะอยู่ไทยบ่ว่าจะอยู่สวีเดนมันก็จะมีครอบครัวที่เป็นแตกต่างกันออกไปเนาะจ้ะ แล้วก็มื้อนี้พัดก็นี่ล่ะจ้ะมีแนวมาเว้าให้ฟังแบบ สบายสบายชิลๆมื้อนี้พัดอันว่าจะไปย้ายต้นคะน้าเนาะจ้ะแต่ว่า ฝนตกอีกแล้วพี่น้องอาทิตย์นี้ฝนตก ก็เลยเฮ็ดคลิปเว้านี้สู่พี่น้องฟังดีกว่านะถ้าชอบคลิปของพัดก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พัดนำแหน่เด้อจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พัดได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้า พัดต้องขออภัยในการที่เว้าเป็นภาษาอีสานเนาะจ้าเพราะว่า พัดเว้าภาษาไทยบ่คล่องนะพัดก็เลยถ้าอันใดผิดพลาดประการใดพัดก็ขออภัยเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ พัดก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ามีความสุขสำบายดีกันสู่ผู้สู่คนจ้าสวัสดีค่ะ